พี่น้องเอ้ยจะเป็นไงครับ ซุบเข้าไปยังสิครับ ซุบเข้าไป แล้วก็บิดเลย ผู้ใดมักถนัดขวาก็บิดไปขวา ผู้ใดถนัดซ้ายก็บิดไปซ้ายนะครับ
หนองแฝกอินดี้มาแล้วจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC หนองแฝกอินดี้ของเฮาครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังรับชมนะตอนนี้นะครับ สำหรับค่ายหนองแฝกอินดี้ของเฮานะครับ เฮ็ดบั้งไฟตะไล6 หุนนะครับ ออเดอร์เขานะครับ <laughs> อันนี้คือสิเฮ็ดจูดบั้งไฟ บั้งไฟสิไปเฮ็ดจูด งานบุญพระเวท บ้านหนองแฝกนะครับตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรของเฮานะครับ คือ เป็นบ้านของทีมงานหนองแฝกอินดี้ของเฮานะครับ ว่าสีเฮ็ดจักร้อยบั้งนะพี่น้องผมสิมาสาธิตจะเลี้ยวกันเนาะในการอัดเทียด ใส่ไม้หยังอัดเทียด แล้วก็แผ่นสังกะสีใส่แบบใดนะครับ ผมสิแนะนำให้พี่น้อง เทียดผมสิใส่เป็นไม้มูกนะครับ พี่น้อง นี่หน้าตาไม้มูกมันสิขาวจังซี่ แล้วก็เนื้อสีแน่น เส้น ที ยิบนะครับ เนียน เนื้อเนียน นะครับ นี่เศษชีไม้นี่สิเป็นจังซี่ครับ สิตั้งกับไม้ยูคาผมสิใส่ไม้ยูคาแหละครับ ไม้มูกถ้าบ่มีไม้มูกผมก็ใส่ไม้ยูคานะครับ เนื้อสีเนียน มีตอกเข้ากับสี มันเหลาง่ายอยู่นะครับ เลือกเอาตัวใดต้นที่มันโล่งๆนะครับ มาสาธิตกันเลยก็แล้วกันก็เฮ็ดไว้หลายบังแล้วครับ30กว่าบังผมใส่ สังกะสีไว้แล้วม้วนหนึ่งอัดเกียร์ใส่สังกะสีไว้แล้ว แต่ว่าผมสิมาสาธิตนี่พี่น้องเบิ่ง ความกว้างนี่ผมตัด9 เส้น นะครับ ความกว้าง ผมตัด9 เส้น ความยาวผมตัด16 เส้น บั้งไฟผม19 เส้นนะครับ ไฟผมใส่19 เส้น นะครับ ผมก็เลยตัดนี่16เพื่อเทียดใส่เส้นเคิงนะครับ ที่ปัจจุบันเขาก็มาหมุนโกบันให้น้อยก็เก่าได้บันเขายังสีใส่ทอนี่ได้นะครับ นี่ ถ้าโกแบบนี้พี่น้อง รับรองว่าเจ็บปวดมือแน่นอนนะครับ นี่ อันนี้สูตรแรกนะครับ สูตรที่ผมใส่ตะกี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผม ดัดแปลงไม่แล้วนะครับ สากรีดมันก็โอเคมันก็ได้เห็นหมดแล้วครับ ว่าเท่านี้ สูตรหนองแฝกอินดี้ครับ มาใหม่นี่ผมเฮ็ดเหล็กแบบนี้เลยพี่น้องสแตนเลสนะครับหรือสิเอาเป็นเหล็ก ธรรมดาก็ได้นะครับเหล็กกลมธรรมดาก็ได้ ขนาดประมาณเส้น2นี่แหละครับตัวนี้ แล้วก็เซาะร่องไว้เฮ็ดไม้ตัวที่นะครับนี่แบบไม้พี่น้อง เอ้ยจะเป็นไงครับ ซุบเข้าไปยังสิครับ ซุบเข้าไป ให้มันเสมอไปละเสมอเนี่ยบ่เสมอเนี่ยนะครับ แล้วก็บิดเลยผู้ใดมัก ถนัดขวาก็ บิดไปขวา ผู้ใดถนัดซ้ายก็บิดไปซ้ายนะครับ นี่ มันสิได้หน้าตาจังซี่ได้พี่น้อง นี่บิดมาเลยแบบนี้เลย ประเทศนี้เขาก็เอาบังใส่บาน อันบังสมมุติเนาะ นี่ครับ เขาก็ซุบเข้าไปปุ๊บ เขาก็บิดไปจังซี่ บิดไปไปชนเฉียดปุ๊บ ไปชนเฉียดปุ๊บมันมาถอดเลยบาน นี่มันสิเป็นจังซี่นะครับ แต่ว่าทางนี้เป็นเฉียดเนาะนี่ มันสิเป็นจังซี่ครับกาว่าได้แล้ว ดึงขึ้นเลยครับ ง่าย ง่ายนะครับ บอกตรงๆนะ บ่ได้เก็บมือบ่ได้นี่บิดนะครับ ว่าเท่านี้เขาก็เอาสากแต่ง ไปรีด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 นะครับ รีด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  รีดรีดรีดไปมันก็ได้นะครับ มันก็คือโอเคเลยนะครับ มันก็สิกบกัน งามนะครับ อันนี้คือสูตรง่ายนะครับ พี่น้องอันนี้ดัดแปลงแบบบัญชีเลย อาจารย์สร้างเก่าสร้างใหม่เฮา นะครับ จะถ้ามีแบบอื่นแบบง่ายก็นี่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับค่ายหนองแฝกอินดี้ของเฮาก็คิดค้นมาแบบนี้นะครับ จะง่ายกว่าแบบว่าเฮาเอามือเฮ็ดคือวิธีที่แรกนะครับ จะ เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มือนะครับมือผมสิใส่ สูตรอาจารย์เลาะเล่นกินนะครับเพราะว่าทีมงานหรือลูกศิษย์อาจารย์เลาะเล่นกินนะครับเพิ่น ได้ แนะนำสูตรมือมาทางเฟซผมนะครับผมก็ ยินดีแล้วก็เฮ็ดนำนะครับเพื่อสืบสาน เป็นรุ่นต่อรุ่นต่อไปนะครับ พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ จังสีเดี๋ยวสีอัดแล้วก็เดี๋ยวสิจูด ลองเบิ่งนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ